สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ไข่เปียน ตอนแรกว่าจะถ่ากินไข่มดแดงใหญ่ๆ เห็นยายเพิ่นมาขายพี่น้อง ยายไอ้ผู้เฒ่าๆ ยายเฒ่าๆ แก่ๆ เพิ่นมานั่งขาย ก็เลยซื้อซอยเพิ่นนะครับ สี่หมกนี่พี่น้อง เพิ่นขายอย่างเงี้ย สองหมก 50 บาท สี่หมก 100 ซื้อซอยยายเพิ่น เห็นเพิ่นมานั่งขายอยู่ตลาดพิบูล ก็เลยเป็นตาสงสารเพิ่นนะครับพี่น้อง เอ้า ก็เลยซื้อซอยเพิ่น ตอนแรกว่าจะถ่ากินในก้อยไข่มดแดงแบบว่าไข่ใหญ่ๆ อันนี้เขาฮ้องไข่ฝ้า แต่ว่าบ้านบ่าวแดงฮ้องไข่เปียน แต่ว่าทางไอ้พิมูลเพิ่นฮ้องไข่ฝ้านะครับ มา ซิมเบิ่ง เมื่อกี้บ่อยากส้มปานใด เอาบักนาวสีจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินขอบยายเพิ่น <laughs> ย่างกายแล้วพี่น้อง เห็นเพิ่นเฒ่าๆ น่าจะประมาณ 70 กว่าแล้วครับ เกือบๆ 80 อยู่ดอก บ่ฮอดก็คือสิจักหน่อย เห็นเพิ่นมานั่งขายนะครับ เป็นตาสงสารเพิ่น ก็เลยซื้อมาก้อยซั่นดอกว่า เอ้า แซ่บคือกันแหละ ก้อยไข่ฝ้ากัน มาแล้ว บ่แม่นก้อยไข่มดแดงแรกแห่งปี ก้อยไข่ฝ้าแรกแห่งปี <laughs> รอบนี้ ผักชีลาวครับ บ่ได้เอามะระน้อยมากัดพร้อม เข้าท่า เข้าท่าครับพี่น้อง ได้ว่าแนวแซ่บ ยอดน้อยพอดีเลย นี่ ซดใส่ก่อน จวดเลยบาดนี้ คำนี้ครับ มา มันสิบ่เบิด บ่แม่นหยังดอก ซดพี่น้อง ตอนแรกว่าจะเอาลูกโดดมากับเด้อพี่น้อง แต่ว่าใส่หมากพริกป่นเข้าไป โอ้ เผ็ดคัก หมากพริกอันนี้ <laughs> โอ้ย จวดเลย เลยบ่ได้แก้มมันลูกโดดแล้วมื้อนี้ ของแนวเฮาปรุงมาเผ็ดอยู่แล้วครับ ซุเทื่อก็พอมีอยู่ได้ผักกระโดนครับ แต่ว่ารอบนี้บ่มี เด็ดจังซี่ครับ นี่ ไข่ฝา ห่อใบไอ้ผักพายใหญ่ ผักกระจอง นี่ ยุ่มใส่นั่นนี่ครับ โอ้ย มันกว่าฮอดเมี่ยงปลาพุ้นเด้นี่ครับ นี่ คีบพอปานไอ้ <coughs> พอปานเหล็กไอ้ คีบน้ำแข็ง <laughs> คือหยังบ่ติครับ เผ็ด เจ้าของปรุงเองเลยพี่น้อง เฮ็ดเอง เผ็ดเอง ใส่ไอ้ประมาณช้อนนี่ครับ พริกผง โอ้ แต่ว่าเผ็ดคัก เกินคาด บ่น่าเชื่อว่าสิเผ็ดขนาดนี้ ปกตินี่ส่ำหนึ่งนี่ผมบ่ค่อยเผ็ดนะพี่น้อง <laughs> อันนี้สิหลายเติบอยู่ ตอนซื้อยายเพิ่นว่า มันได้หลายได้ลูก เพิ่นว่า บักหำ มันได้หลาย จับเบิ่งเด้อ ของยายบ่มีแป้งเด้ เพิ่นว่า หมายถึงว่า เพิ่นทั่งมาเพิ่นบ่ได้ผสมแป้งอะนะครับ ผู้เฒ่าครับ ผมก็เลยซื้อมาสี่หมก ปะเทออกตอนสิก้อยพี่น้อง โอ้ แต่ละหมกได้บักหลายอีหลี แต่ว่าบ่าวแดงเห็นตั้งแต่ตอนซื้อแล้วล่ะ เพิ่นเคะให้เบิ่งว่ามันบ่ได้มีแป้งเลยดีนะครับ หายากพี่น้อง แต่เก่าผมไปหากับหมู่ผมนะ อู้ย เพื่อสิได้ ยิ่งแต่คนแพ้ เวลามันกัดนี่มันจะเปื่อยเลยครับ หลังจากที่เพิ่นกัด เปื่อย เปื่อยออกอีกขนแพะนะครับ โอ้ย คักบาดนี้ ไคแน่ แต่หากคือคักแท้จังหวะ พริกน่ะเด้ โอ้ย ถ้าเฮาเฮ็ดกินนะครับพี่น้อง บ่าวแดงแนะนำเลยว่าถ้าเฮาเฮ็ดกินเนี่ย ของกินนี่อย่าให้เผ็ด ถ้าไผมักเผ็ดเป็นเอาลูกโดดมาแกล้มเอา เพราะว่าถ้ามันเผ็ดปุ๊บอะ มันจะบ่แซ่บครับ มันจะบ่แซ่บ มันจะกินยาก มันจะกินยาก มันจะเฮ็ดให้อาหารนั้นบ่แซ่บ ถ้ามันเผ็ดหลายนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแจ่วเผ็ด หรือว่าเฮาก้อยเผ็ดนี่ กินยากทันทีเลยครับ เวลาเฮากินแต่ละคำมันจะฮ้อนปาก แต่ถ้าเฮาแกล้มลูกโดดเผ็ดเนี่ย เฮาหยุดกินอาหารเฮามันก็บ่เผ็ดเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดมาบ่เผ็ดครับ พอเฮาเผ็ดลูกโดดเฮาก็หยุดแกล้ม แต่ถ้ามันเผ็ดนำอาหารมาแบบนี้ ก้อยอิหยังก็ตามนะครับ แจ่วจ้ำอิหยังก็ตาม ถ้ามันเผ็ดนี่ มันจะเผ็ดทุกคำ กินคำไหนมันก็เผ็ด กินคำไหนมันก็ฮ้อนนะครับ มันสิเฮ็ดให้เฮากินบ่คัก กินบ่แซ่บนะครับ โอ้ย ผมกะผิดพลาดเอง ก้อยเอง เผ็ดเอง <laughs> สูนให้เจ้าของเองบัดนี้ครับ บ่คิดว่ามันสิเผ็ดแฮงปานนี้ บักพริกอันนี้ครับ ใส่น้อย ซ้อนหนึ่งถือว่าน้อยนะครับพี่น้อง ถือว่าน้อยแฮงเลย ลืมบอก ก้อยใส่น้ำปูร้าพาแซ่บบ่าวแดงน้องหมวย ผสมกับน้ำปลา สองเวอร์ชันครับ พี่น้องคนใดอยากลองกินลองชิมครับ ทักมาได้นะครับ น้ำปูร้าพาแซ่บ ขนมจีน มีครับ ขนมจีนขายดีดีพี่น้อง ห่อละ 10 บาท แล้วมันเก็บไว้ได้เป็นปีไหม ขนมจีนนะครับ เฮากินบ่เบิด เฮากินบ่ทันก็บ่เสีย โอ้ย ลงเดือนละ 20,000 ห่อเบิดพี่น้อง ไผซื้อ 10 ก็แถมอีกหนึ่ง ไผซื้อ 20 ห่อแถมสอง ห่อละ 10 บาทครับ อีกสักคำก่อน คัก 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 ส่งให้อยากเผ็ดเท่านั้นแหละครับ อย่างอื่นดีเบิด โอ้ย จังแซ่บ โอ้ คักครับ โอ้ แซ่บ เทื่อแรกเด้อพี่น้อง บ่เคยเอามาก้อยจักเทื่อเด้นี่ ก้อยไข่เปียน ก้อยไข่ฟ้านี่ครับ เอา เรียกซดกินไปเรื่อยๆ อยู่ครับ ย้านคลิปมันยาวโพด โอ้ย นะครับผม คือเก่านะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่ง ถ้าซี้ดซ้าดหลาย ถ้าเผ็ดหลายนะครับผม คลิปนี้เกินคาด ยังว่าเฮ็ดมา ใส่พริกหน่อยหนึ่ง บ่คิดว่าสิเผ็ดปานนี้นะครับผม ไผมักคลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอให้พี่น้องนะครับผมสุขภาพแข็งแรง นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือให้ได้แก้วมณีโชติ โทษให้อย่าได้มาพานนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ